นี่ครับแม่เข่าลอยมาครับศอกด้วยครับโอ้โห ล้มอีกทีก็ไม่อยากที่จะสะดุดไปเหมือนกันนะครับเพราะว่าคู่ต่อสู้รายต่อไปครับ มันหมายไว้เรียบร้อยครับนั่นคือธนัญชัย12พี่น้อง
เจ้ายาวธนัญชัยเนี่ยก็น่าจะดูการชกของท่านเพชรมรกตในไฟนี้ด้วยครับ เอาครับขยับครับเตะตัดล่างหมัดครับของท่านบูรักครับตีครับ เหนียวครับ แข็งแกร่งมากๆครับ เอาครับน้ำอดน้ำทนความลูกเป็นอย่างดีครับ ขยับต่อยยังไม่โดนครับเตะขวาครับของท่านบูรักครับ พับในครับคนครับทางด้านบูรักเจอแข้งของทางด้านเพชรมรกตครับเตะคืนที่เจาะยางคืนไปครับหมัดพยายามเน้นที่หมัดครับทางด้านบูรัก
สู้กับสุดยอดนักชกครับอย่างเพชรมรกต เรื่องของหัวจิตหัวใจครับต้องมาก่อนเลยครับ <laughs> แต่ว่าเจอ
ต่อยขวาครับบูรักโอ้นี่ครับแม่ต่อยซ้ายแล้วก็แทงซ้ายคืนมาครับขวางครับบูรัก
เลยนะครับ แม่พยายามที่จะกระโดดเข้าไปครับเจอแข้งซ้ายแล้ว วงใน
บูรักจ้องแล้วโยนเข่าเข้าไปแล้วก็หมดยก
ไปหลายดอกครับไปดูคะแนนเลยครับ
นี่ครับคะแนนออกมาเอกฉันท์ครับในยกแรกครับ10-9ทั้ง3เสียงครับ โอ้โหจังหวะนี้โดนอะไรเข้าไปครับนี่ครับนับเลยครับ
เทคนิคน็อกเอาท์ทันทีครับเอาศอกอัดเข้าไป โอ้เพชรมรกตไฟดูไฟนี้นี่เพชรมรกตเพิ่มความเร็วเพิ่มความฟิตมานะครับ ดูไม่หมดเลยครับนี่ครับกระโจนเข่าลอยอีกทีหนึ่ง
แกจะหล่น2นับครับ เอาครับสับศอกครับไม่โดนครับ ตวัดแข้งซ้ายของเพชรมรกตก็ยังน่ากลัวอยู่ครับซ้ายครับ
ไม่ประมาท
นี่ครับจังหวะประกบในครับที่โดนเนี่ยครับหนักจริงครับหล่นครับ2ทีครับเตะซ้ายหลุดอีกครับ เตะตัดล่างก็ไม่โดนซ้ายครับ
ไทยครับ
ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีครับกระโดดเข่าลอยขาครับของทางด้านบูรักกระโดดไปแข้งซ้ายคืนมาครับ
โอ้โหนี่ครับเถื่อนเหมือนกัน ดูแก อึดจริงๆนะครับเอาแล้วครับหมดยกสุดท้าย
Red Corner เพชรมรกต